วันสารทลาวก็มี วันสารทไทย ก็มี แล้ววันสารทเขมรละมีไหมครับ วันสารทเขมรนี่ญาติโยม เขมรเนี่ยจะเหนื่อยไปหน่อย ก็คือเขมรจะยึดหลักเอาขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันสารทวันแรก และคนจะเยอะมาก วันนี้นะ เฉพาะวันนี้นะ เยอะเป็นพิเศษ เพราะเป็นวันที่เขารอคอยมา 1 ปีเต็มๆ ได้มาถึงวันนี้ ดังนั้นคือวันนี้จะไม่มีที่ยืนในวัดนะโยม คนเยอะถึงขนาดนั้น ทุกๆวัดจะต้องมี ไม่มีที่ยืนแน่นอน อันนี้สำหรับเขมรนะ และพิธีกรรมของเขาเนี่ย ในคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นญาติโยม จะมีกิจกรรมนี่ โอ้โห เพียบ แน่นเอียด ไม่มีเวลาว่าง ไม่มีที่ให้ว่างเลยนะ ส่วนฝ่ายของพระก็จะมีการปฏิบัติธรรม เจริญในปราภวสูตร ปราภวสูตรที่จะพูดถึงทิฏฐิ 62 ประการนะโยม ในปราภวสูตรนี่ ทั้งคืนจะไม่มีวันเวลาว่าง จะต้องสลับกัน สลับกันมาเจริญบทนี้ก็เรียกว่ามาสวดบทนี้ เพื่อเตือนสติต่อญาติโยมทั้งหลายที่มาในวัด อันนี้สำหรับฝ่ายพระสงฆ์ ส่วนฝ่ายของฆราวาสในวันนี้ก็คือมาฟังปราภวสูตร และก็จากประมาณสักตี 3 ก็จะไปจับจองสถานที่ เรียกว่าชิงเปรต ตามเราะๆกำแพงวัด จะมาเตรียมสถานที่จับจองสถานที่ซึ่งกันและกัน และคนเต็มเอียดเลย นี้สำหรับในประเพณีของเขมร อันนี้สำหรับวันแรกคือเป็นวันที่สำคัญที่สุดที่เขารอคอยมาระยะเวลา 1 ปีเต็มๆ ส่วนจากวันนี้ไปสู่วันที่ 15 คนจะเต็มเอียดเหมือนกัน เต็มเอียดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าวันแรกคนเต็ม แต่วันที่ 2 คนไม่เต็ม ไม่ใช่นะ วันแรกคนก็เต็ม วันที่ 2 คนก็เต็ม นึกภาพออกนะ วันแรกสมมติว่าญาติโยมอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย จะมีวัดวัดหนึ่ง ก็คืออยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ จะมีวัดประจำหมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่ง วัดหนึ่ง วันแรกเนี่ยคือคนในหมู่บ้านนี่เลย คนในหมู่บ้านนี่เลย อันนี้สำหรับวันแรก ร่วมไปถึงคนที่ออกไปทำงานที่ข้างนอกด้วยนะ แต่มีพื้นเพอยู่ในบ้านนั้น อยู่ในวัดนั้น เขาจะกลับมาสู้ในวันวันนี้ จึงทำให้วัดวัดนั้นเต็มเปี่ยมโดยคน และเป็นบุคคลที่คนเคยหน้าตากันด้วย เนี่ย โยมรู้จักอาตมา อาตมารู้จักโยม ก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับวัด อันนี้สำหรับวันแรก ส่วนวันที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 จนถึงวันที่ 14 คนไม่รู้หน้า เรื่องของเรื่องก็คือคนไม่รู้หน้า คนแปลกหน้าน่ะ หมายถึงว่าแต่ละหมู่บ้านจะมีวัดประจำวัด แต่ในตำบลเนี้ยจะมีหลายๆหมู่บ้าน ดังนั้นก็คือเขาจะเชื่อว่าปู่ย่าตายายของเขา ปู่ย่าตายายของเขาเนี่ยจะมารับส่วนบุญส่วนกุศลภายใน15วัน เพราะยมบาลเขาจะปล่อยสิทธิเสรี ของญาติ ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกๆหลานๆที่ทำอุทิศไปให้นั้นระยะเวลา15วันด้วยกัน ถ้าออกมาแล้วไม่เจอไม่เห็นแสวงหาแค่7วัดเท่านั้นนะ7วัดเท่านั้นถ้าไม่เห็นลูกหลานไม่เห็นญาติโกโหติกามาทำบุญในวัดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เนี่ย เขาบอกว่าผีปู่ย่าตายายเหล่านั้นจะสาปแช่ง ให้บุคคลยังมีชีวิตอยู่เนี่ย อันตรายโดยประการใดๆตามที่เขาว่านั่นแบบมีสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นอย่างนี้เขาก็เลยมีความเชื่อตรงนี้เป็นอย่างมากและยึดหลักในการประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งด้วยดังนั้นในช่วงระยะเวลา15วันเนี่ยในตำบล หรืออาจจะข้ามตำบล เขาจะต้องสลับปรับเปลี่ยนวัด สลับปรับเปลี่ยนวัดบ้านเราไปวัดคนอื่นบ้านคนอื่นมาวัดเราเนี่ย จึงทำให้คนแปลกหน้าเนี่ยเยอะนี่ในวันจากวันที่1วันที่2ที่3ที่4จนถึงวันที่14คนจะเต็มไม่มีลดน้อยถอยลงอย่างเต็มคงที่ เพียงแต่ว่าสลับหน้าคนเนาะเพราะคนในตำบลเนี่ย จะสลับกันเพราะเขาเชื่อว่าญาติของเขาแสวงหา7วัดไง ดังนั้นเราก็ต้องแบ่งกำลังกัน ไปทุกๆวัด เพื่อให้ปู่ย่าตายายของเราได้มาเห็นหน้าเห็นตาเห็นไหมอันนี้เป็นวันสารทเขมรตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายแต่วันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นวันอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันคนหน้าตาเดิมนี่แหละ วัดใครวัดมันละบัดนี้ แต่คนเต็มเอียดคือกัน เอียดคือ15วันเต็มๆนี่คนเต็ม เต็มไม่มีช่องว่างแต่กิจกรรมวันสุดท้ายจะมีมากกว่าตรงไหนก็คือ กลางคืนก็มาภาวนาบริกรรมสวดปราภวสูตรเกี่ยวกับเรื่องทิฏฐิ62ประการง่ายๆทิฏฐิ62ประการอยู่ในปราภวสูตร ไปเปิดดูก็ได้นะปราภวสูตร และ พอประมาณตี 4ก็มีการจับจองสถานที่ชิงเปรต ชิงเปรตเหมือนกันแล้วนะ เรียกว่าโยนก่อนข้าว ชิงเปรต ภาษาเขมรก็ว่าบอกใบเบน บอกใบเบนจะเป็นก้อนข้าวข้าวเป็นก้อนๆแล้วก็โยน เราก็บอกว่าชิงเปรตเขมรก็บอกใบเบน ภาษาไทย ไม่มีไทยไม่มีตรงนี้นะไม่มี นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย มันเป็นจุดเด่นจุดไคลแม็กอยู่ตรงนี้ว่าทำไมวันสารทเขาจะพากันทำเกี่ยวกับเรื่องข้าวกายศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องขนมเทียนเนาะขนมเทียน แล้วก็เกี่ยวกับขนมข้าวต้มมัดมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยในภาษาเขมรเขายึดหลักว่า ขนมเทียนแทนญาติที่เป็นผู้หญิง ขนมข้าวต้มมัดแทนญาติที่เป็นผู้ชาย ข้าวกระยาสารท จะเป็นอาหารที่เก็บได้นานที่สุด นะเก็บได้นานที่สุดดังนั้นเนี่ย เมื่อวันสุดท้าย เขาจะมีกระทงนะโยมกระทงเข้าใจเนาะกระทงนะ กระทงที่ทำโดยกาบกล้วยนะ กาบกล้วยมาพับเป็นเรือยาวๆขนาดนี้เนาะประมาณ10 นิ้วประมาณนี้แหละโดยประมาณนี้แหละประมาณไม้บรรทัดนี่ เขาทำไม่ให้น้ำเข้านะกาบกล้วยน้ำไม่เข้าอยู่แล้วแล้วก็ทำข้างหน้าข้างหลังให้มันสวยงาม น้ำไม่สามารถที่จะเข้าได้ครับพับจนไม่มีรั่วนะโยม แล้วในเรือเนี่ยถามว่าในเรือมีอะไรในเรือมันจะมี ขนมเทียน มีขนม อะไร เมื่อกี้ข้าวต้มมัด ขนมเทียนเป็นแทนผู้หญิงขนมข้าวต้มมัดแทนผู้ชาย ข้าวกายสารทเป็นอาหารของเปรตเป็นอาหารของเปรตเปรตตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงเปตชนนะหมายถึงเปตชน เป็นอาหารที่เก็บได้นานที่สุดดังนั้นเขาจะกะระยะทาง กะระยะทางนะโยมนะ ระยะทางจากโลกมนุษย์จากบ้านเราเนี่ยจากบ้านเราที่ญาติของเรามาหลับส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ย จากบ้านเราไปสู้นรกตัวเนี้ย ไปสู้ถิ่นกำเนิดของเขานั่นแหละที่คือเขามาจากนรกนะมาจากเปรต เขากะระยะทางว่าจากมนุษย์เราไปสู่เปรตสถานที่ของเปรตเนี่ยมันไกลเหลือเกินต้องเดินทางประมาณ15วันหรืออาจ3 เดือนมันถึงจะถึง ดังนั้นเขาจะต้องทำอาหารใดก็ตามที่ไม่บูดไม่เน่าทำอาหารใดก็ตามที่เก็บไว้ได้นานที่สุดเพื่อส่งให้ ญาติผู้หญิงและญาติผู้ชายไปกินบนเรือไปโดยตลอดเห็นไหม กินบนเรือและเรือลำเนี้ยเขาจะต้องเอาไปลอยน้ำ ไปลอยน้ำ ในตามบึงนาหรือ อะไรนี่อะไรตามบึงนาตามคลองตามบึงอะไรต่างๆนี่เขาเอาไปลอยไป มีอะไรมั่งมีข้าวต้มมัด มีขนมเทียนมีข้าวกายสารทมีกระทงสามเหลี่ยมนะกระทงสามเหลี่ยมถือว่าเป็นเรือสำเภานะ และก็มีอะไรอีกล่ะมีพวก เงินตราต่างๆแต่ไม่มากนะเงินตราต่างๆนี่แต่ไม่มากก็บอกว่าเป็นอาหารเป็นเสบียงของการส่งญาติของเขาให้กลับสู่ ถิ่นของเขาก็คือที่ เปรตเขาอยู่นั่นเองอันนี้ความเชื่อนะ ความเชื่อจึงทำให้ จึงทำให้ประเพณีวัฒนธรรมเขมรเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีความเข้มงวดและก็คึกคักกว่า ลาวคึกคักกว่าไทยนะคึกคักกว่านี่คือเราพูดตามรูปธรรมนะโยมนะพูดตามรูปธรรมคือเป็นไปในลักษณะแบบนั้นถ้าไม่เชื่ออาตมาโยมเสิร์ชดูได้หรือโยมอาจจะมี เวลาไปดูก็ได้จากวันขึ้น15ค่ำเดือน10 จนถึงแรม15ค่ำเดือน10ในช่วงระยะเวลา15วันนี้จะไม่มีเวลาว่าง วัดแต่ละวัดจะไม่มีที่ยืน ก็คือคนเยอะเยอะมากๆดังนั้นเขมรเขาจะยึดหลัก เอาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเห็นไหม วันแรกคนคึกคักเพราะปีวันนี้เป็นวันที่เขารอคอยมาระยะเวลา365วันแล้วเพิ่งมาเจอวันนี้เอง พอวันสุดท้ายเป็นวันที่เขาจะต้องอำลาจาก ที่ญาติของเราจะต้องอำลาจากเราแล้วดังนั้นคือเราจะต้องมีของขวัญต่างๆมีอาหารการกินต่างๆส่งไปให้ญาติของเราตามกำลังที่เรามี นี่แหละมันเป็นจุดที่เขมรเขา ประพฤติปฏิบัติมาอย่างเข้มงวดตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ ดังนั้นในช่วงระยะเวลา15วันเนี่ยทั้งพระทั้งโยมทั้งกรรมการทั้งมรรคทายกนี่โอ้โหวุ่นเลย ไม่มีเวลาว่างไม่มีเวลามาคุยกันไม่มีเวลาทำในเรื่องอื่นเลยมีแต่เรื่องเท่านี้เท่านั้นนะโยมนะอ้าวดังนั้นนี้เป็นความรู้นะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของคนเขมร ที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องประเพณีวันสารทนั่นเองนะโยมนะดังนั้นในคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่กำลังแสวงหาความรู้ก็ได้นะโยมนะดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สงสัย อะไรอยากจะถามเพิ่มเติมคอมเมนต์มาถามได้เลยนะจ๊ะ ขอเจริญพร